One two three four ยำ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 
ฉะหยัม เที่ยวท้องถิ่นไทยเดอะซีรีส์ตอน ลำปางไม่ลำพัง เขาว่าลำปางหนาวมากใช่ไหมครับ
ลำปางหนาวมากตอนนี้เราก็หนาวเพราะเราอยู่ลำปาง
แต่ไม่หนาวเท่าอยู่ลำพังลำพังหนาวกว่า อุ้ยอยู่ลำพังจริงด้วยอ่ะ
เราไปร่วมกลุ่มกับคุณครูดีกว่าเดี๋ยวจะหลงกันพอดีโรงเรียนอุตส่าห์พามาทัศนศึกษาทั้งที
รอหยำด้วย
นักเรียนจ้าเรามาอยู่ลำปางมาทัศนศึกษาคราวนี้อย่าเที่ยวเพลินนะทำรายงานลำปางฉันไม่เหมือนลำปางใครด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเราไปกับเพื่อนๆน่ะเราก็ต้องทำรายงานซ้ำกับคนอื่นสินะครับ
งั้นเรารีบไปหาหัวข้อกันนี่นี่อันนี้น่าสนใจวัดที่อยู่ข้างๆนี้วัดนี้ชื่อว่าวัดปงสนุกเป็นวัดดังของที่นี่อายุเจ็ดร้อยปีเชียวนาได้รางวัลอนุรักษ์มรดกจากยูเนสโกด้วยนะ
คงมีคนเอาหัวข้อนี้ไปแล้วมั้ง
งั้นเราไปขึ้นรถม้าออกจากแถวนี้กันแล้วค่อยกลับมาหาคุณครูที่นี่ครับ
ก็ดีเหมือนกันถ้ามาลำปางแล้วไม่ได้ขึ้นรถม้าก็เหมือนมาไม่ถึงลำปาง
อาจจะรออะไรล่ะครับงั้นไปกันเลย
เดี๋ยวแล้วเราจะไปไหนกันล่ะ
นนั่นสินะ พี่ๆครับลำปางมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับ
อืมก็มีวัดต่างๆในเมืองอะนะมีพิพิธภัณฑ์ชามตาไก่เออเอออันนี้ของขึ้นชื่อแล้วก็กาดกองต้าเห็นคนเขาชอบไปกัน ไกลหน่อยก็แจ้ซ้อนเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะไม่ก็หล่มภูเขียวโอ้ยอันนี้ไกลเลยแหละ
เอายังไงดีครับ
ไปใกล้ๆก็ไม่ใช่พวกเรานะสิงั้นไปหล่มเขียวเลยลูกเพ่
หล่มภูเขียวตั้งหากล่ะอยู่ในอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยด้วยแต่ไกลจากที่นี่หกสิบกว่ากิโลเมตรเลย
ยังไงก็ได้แต่แวะซื้อหมูยอไส้อั่วกับข้าวแตนไปกินด้วยนะเจ้า
ถ้าตาม Google Map ไปก็จะเดินทางจากอำเภอเมืองลำปางประมาณหกสิบแปดกิโลเมตรถึงอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยทางเข้าอยู่ซ้ายมือจากอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยไปหล่มภูเขียวสามสิบเจ็ดกิโลเมตรเดินทางเข้าหล่มภูเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรล่ะครับ
ทำไมไม่ถามก่อนว่ารถม้าเขาจะมาส่งถึงที่นี่หรือเปล่าดูสิต้องหารถต่อมาอีก
ก็อยากนั่งรถม้านี่นาเอานะมาถึงนี่แล้วนี่ไง
เออไม่เป็นไรหรอกครับสนุกดีเดินไปกินไปแล้วรถก็ผ่านมารับเราแป๊บเดียวเอง
อ๋อแต่ไม่เห็นมีอะไรเลยไหนของกินน่ะหยุมเหว
มีขายตรงโน้นเดี๋ยวเราแวะซื้อแล้วเข้าไปที่หล่มภูเขียวกันเดินจากตรงนี้ไม่ไกลทำไมหยำไม่แบ่งให้เพื่อนกินบ้าง
อ่ะก็ได้เอาหมูยอไปกินก่อนเลย
ว้าว ที่นี่สวยงามมากเลยครับ
ใช่ใช่ที่นี่น้ำนิ่งมากเลย แอ่งน้ำกลมๆ ใสๆ สีฟ้าอมเขียว น้ำนิ่งสนิทจนมองเห็นภาพสะท้อนของผาหินที่สูงล้อมรอบแอ่งน้ำเอาไว้ เหมือนปล่องภูเขาไฟจริงๆ
หยิมเคยไปปล่องภูเขาไฟจริงๆหรือไง
ไม่เคยอะจากข้อมูลที่นี่นะ เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีความลึกมากจนเป็นสีเขียว ความลึกยังไม่สามารถระบุได้ สันนิษฐานว่าเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกในสมัยดึกดำบรรพ์ต่อมาชาวบ้านได้เดินป่าเข้ามาค้นพบแหล่งน้ำสีเขียวมรกตอยู่ภายใต้หุบเขาดังกล่าว จึงเรียกกันว่าหล่มภูเขียว และมีหุบเขาอีกแห่งหนึ่งอยู่ตรงข้ามกันแต่ไม่มีน้ำจึงเรียกว่าหล่มแล้ง
ทำไมพูดซะวิชาการเลยฟังนานๆหิวแล้วเนี่ยกินไส้อั่วที่ซื้อมาดีกว่า
จะกินอะไรต้องระวังด้วยนะ ต้องให้ความเคารพต่อสถานที่ด้วย ไม่ทิ้งขยะ ไม่นำปลามาปล่อย ไม่แช่เท้า ไม่ให้อาหารปลา เนื่องจากน้ำในแอ่งเป็นน้ำขัง ไม่ไหลเวียน จะเกิดเน่าเสียได้
แล้วทำไมมีคนขายพวกธูปกับดอกไม้ตรงทางเข้าด้วยล่ะครับ เดี๋ยวจะเป็นขยะในนี้หรือเปล่าครับ
เขาจะเอาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหล่มภูเขียว ตรงทางลงมาที่นี่ไง
อ๋ออ๋อแซมก็เห็นคนมุงมุงกันอยู่
ชาวบ้านเชื่อว่าหล่มภูเขียวเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีพญางูใหญ่อาศัยอยู่ จึงได้ทำพิธีบูชาน้ำเป็นประจำทุกปี มีเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่า สมัยก่อนชาวบ้านจะนำขันข้าวพร้อมดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา โดยนำไปวางบนขอนไม้และลอยไปกลางน้ำเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เกิดปรากฏการณ์ขอนไม้จมลงไปใต้น้ำแล้วลอยขึ้นมาโดยที่เทียนยังไม่ดับจึงสร้างความเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น ชาวบ้านจึงนำน้ำจากหล่มภูเขียวมาดื่มกินอธิษฐานให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บและนำไปใช้ในพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านตามความเชื่อสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
แต่น้ำใสขนาดนี้ก็น่ากินอยู่หรอกน่าอร่อย
ว้าวน้ำศักดิ์สิทธิ์ Holy Water นึกว่าจะมีแค่ในนิยายซะอีก
ก็นิยายแหละค่ะ คนโบราณเขาพยายามหาเรื่องราวที่จะทำให้ชาวบ้านอนุรักษ์สถานที่ไว้ไม่ทำลายนะคะ
น้ำสวยขนาดนี้ใครจะกล้าทำลายเนาะโยม
งำ
ยา โยมเอาคืนมา
งำ
ลำปางนี่มีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ใช่เรามีเวลาแค่นี้รู้สึกเสียดายเนอะ
ทุกคนจะเขียนหัวข้ออะไรกันบ้างครับแซมขอจองเรื่องหล่มภูเขียวนะครับ
หยิมจองหัวข้อรถม้าแล้วกัน
หยุมขอหมูยอไส้อั่ว
เอาแล้วหยำจะเอาหัวข้ออะไรล่ะถูกจองหมดแล้วเนี่ยงั้นเราไปเที่ยวที่อื่นกันอีกจะได้เขียนรายงานได้
ไม่เอาอ่ะกินไส้อั่ว
กลับไปกาดกองต้ากันไหม
อุ๊ยต้องกลับไปเขียนรายงานแล้วไม่ไปแล้ว
วันนี้เหนื่อยแล้วพอดีกว่าครับ
เฮ้ยแล้วจะเอาหัวข้ออะไรดีอ่ะ One two three four ยำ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 ย ยำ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